สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคพาพี่พาน้องไปอีสานใต้ครับไปพบกับ ลุงป๋องครับ ซึ่งขณะนี้เพิ่นก็อยู่พร้อมกับทีมงานอีสานใต้ครับขุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์ครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ส พาโชครับความเมื่อเฟือมาจากขุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์ครับ ก็ต้องขอขอบคุณขุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์มาณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับเอาพี่น้องมาฟังมานำกันครับ ว่างวดนี้ ลุงป๋องแปลปกสลากเพิ่นจะมีแนวทางตัวใดครับ ตามแอดมาครับ ไปฟังให้เบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับลุงป๋องสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าจ้าก็
นี่ไม่ได้ตามลุงป๋องนานแล้ว
มันก็เกินปลา ปู
ปลา
ปลาบู
ปลาบู
ก็ปกติปูหลอกปูแปดไม่มางวดนี้ปลาน่าจะมา หลอกงวด มันข้ามงวดแต่งวดนี้แปดปลาน่าจะมา เราจะเป็นอะไรเบื้องต้นถ้าออกง่ายๆคือ88กับ82ก็ถือว่าง่ายเนาะ
ค่ะ
นี่มันซับซ้อนกับตรงก้อนหินก้อนหินจะเป็น6หรือเป็น9ครับผมก็แปลแล้วก็ดึงกลุ่มมาใส่ด้วย แปลไปแล้วก็น่าจะเป็นอยู่ประมาณ8คือปลา หินก้อนหิน5กับ6ผมเลือก6กับ9มาใส่ นะครับ1กับน้ำปลาต้องอยู่ในน้ำแต่ว่าจริงๆไม่มีน้ำ แต่ว่าต้องภาคบังคับเขียนน้ำไปใส่ไปอีก4ก็เป็นเลขกลุ่มนะที่ดึงมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะแจงไว้ตัวล่างก็มีอยู่ประมาณ6ตัวนะแต่ผมเขียนแค่4ตัว ไม่ได้เขียนอีก16กับ14ไม่ได้เขียนอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าเขียนให้แค่4ตัว ครับอยู่ประมาณนี้
อ๋อนี่แปดหก
แต่นะครับนี่ก็ลอตเตอรี่ที่แปลนะ ลอตเตอรี่
684
684
นะครับ ก็ตามนี้เลยละ684ละ นะครับก็อยู่ตามนี้ คิดว่า8ในคิดว่ายังไงต้องโอเคละ ปลาต้องหลุดมาตัวหนึ่งละคิดว่าไม่หลอก เพราะทางเขามีเขาเพราะ8ก็หายไปนานแล้วเนาะ
ค่ะ
8แต่กลุ่มเขาปกติก็มี8กับ4กับ6นะใครจะสลับไปสลับมาก็ได้ตัวนี้ ถ้าเบิ้ลหาบก็ ปิดตัวหนึ่งก็เพิ่มตัวหนึ่งว่างั้นเถอะสมมติว่าเราปิด4ตัวนี้เราก็เพิ่ม8กับ6ก็เป็นเบิ้ลหาบเนาะ
ค่ะ
ถ้าปิด6ก็เพิ่ม4กับ8อีกก็เป็น3ตัว ใช้ตัวเก่าเป็นหลักร้อยอ่ะเบิ้ลหาบอ่ะ ครับสไตล์นี้เพราะว่าตามดูก็ ถามว่าโอเคไหมก็พอใจอยู่เพราะว่า ตัวนี้ตามมานานละมันถึงเวลาแล้วมั้งเพราะว่า ดูตามสไตล์หวยเขาออก หมดที่แล้วมันก็โอเคนะศูนย์เข้าล่าง เราก็บอกว่าศูนย์มีโอกาสมาหลักสิบก็โอเคแล้วข้างบนเรา ผมก็ไปใส่เอา925ล่ะ ผิดหลักสิบเนาะ
จ้ะ
ทำ ที่ก็ เราไปใส่2แต่หวยออกมาเป็น05 905ก็ผิดไป2ตัวไอ้10ตัวเดียวหลักสิบ วันนี้ก็เลยมานั่งแก้โจทย์ว่าเขาจะทำอะไรก็ ถ้าดูตามที่ผมดูมันก็กลัวยังไงก็4กับ8ก็ต้องมากกว่า ไม่4กับ8ต้องเป็นหลักสิบละ
อ๋อ
สิบ
หลักสิบ
ต้อง4กับ8แล้วเราเลือกว่าจะรูดอะไรแค่นั้นละ
ค่ะ
พอตามสไตล์แล้วน่าจะอยู่ประมาณนี้ ถ้าเขาจะไปย้อน9เหมือนเดิมถามว่าได้ไม่ได้ เป็นเลขกลุ่มเขา สมมติถ้าไปย้อน9มันจะเป็นเบิ้ลหน้า ตามที่ดูนะมันจะมีกลุ่มสำรองอยู่ แต่จะพูดแต่ผมไม่ได้เขียนนะเพราะว่ากลุ่มเป้าผมจะเป็น684กลุ่มรองเขาจะมีประมาณสัก996หรือ198 298เนี่ยกลุ่ม9ถ้า9มาอีกนะ
ค่ะ
เพราะเลขมันจะออกกึ่งสูงแต่ถ้าเขาออกมาออกต่ำหน่อยก็อยู่ประมาณสัก4774ประมาณ947 974อะไรอยู่ประมาณนี้ก็มีแค่กลุ่มมีแค่ประมาณนี้ เพราะส่วนมากถ้าเลขเข้าศูนย์แล้วจะดึงลงต่ำไม่ค่อยจะไม่ค่อยลงต่ำเท่าไหร่จะออกสูงต่อ ถ้าเข้าศูนย์ปั๊บขึ้นสูงแล้วก็ถึงจะลงมากลาง ตามดูตามที่ตัวเป้าเราก็684ตัวหลักเลย ถ้ามาตัวนี้ก็ถือว่าเข้าเป้าเลย อาจจะเปลี่ยนสไตล์เนื่องอาจจะเป็นเบิ้ลหรือหาบก็ได้ อาจจะออก484 686ก็ได้ไม่ออกตรงตามนี้ แต่สมมติเราเอา86วันนี้ก็ละ686ถ้า4ก็เอา848หรือ นี่เราจะเอา282ก็ได้แบบนี้ออกสไตล์หาบสักนิดงวดนี้ นะครับเพราะว่าตาม
ไปหาเนาะอืม
มีเปอร์เซ็นต์หาบเยอะหวยงวดนี้ ว่าเราไปดูข้อมูลปีก่อนปีที่แล้วก็ออกเบิ้ล แต่ปีก่อนนู้นออกเบิ้ลหน้านะยังไงงวดนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์หาบสูง เพราะสไตล์หวยเขาจะมาอยู่แบบนี้ แต่ทีนี้เราทิ้งไม่ได้คือ เลข8เราทิ้งไม่ได้เพราะปลางวดนี้ปลานี้เราทิ้งไม่ได้เลย
ปกมันจะเป็นปลาเนาะ
ใช่ใช่งวดนี้ตอนแรกว่าจะทิ้งก็ทิ้งไม่ได้ ถ้าผมไปวางลอตเตอรี่ไว้ไหน ลืมแล้วล่ะ จับไปจับมาลืมแล้ว
ก็มีฟันประกอบไหมงวดนี้มีฟัน
ยังจำไม่ได้ฝันอะไรจำไม่ได้ก็เลยไม่นับ เพราะตอนนี้กำลังทำบ้านอยู่
อ๋อก็เลยไม่
ก็เลยเราไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนไม่เต็มที่ นะครับอยู่ประมาณนี้
ครับเลขก็ประมาณนี้ลุงป๋องครับ สถิติวันเดือนมีนาเนี่ยเป็นเดือนที่ เลขมันจะออกแนวไหนบ้างลุงป๋อง มัน
ก็มันเป็นไปตาม เป็นไปตามตัวเลขที่เขาจะว่าไปนะเราดูตามบันไดเนาะเราจะไม่ได้ไปตาม ก็เกี่ยวกับวันก็ถามว่าเกี่ยวไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะวัน ผมบามไปวางลอตเตอรี่ไว้ตรงไหนนะปิวหรือเปล่า คือแวบๆอยู่เมื่อกี้
ครับ
ไม่เห็นลุงวางไว้อยู่นะถือไว้อยู่
ฮะ
ถือไว้
คือ
ตกไป
อย่างว่าเลย
ลงล่างไม่ ไม่ลงล่างวะ
จับแล้วลืมนะนี่ เดี๋ยวแป๊บเดียววนๆจะหายอยู่เรื่อย
วนหายเรื่อยนั่น
วนจะหายอยู่เรื่อยเลยตรงนี้
เอางั้นก็ขอจัดใบนี้ก่อนก็ได้นะลุงป๋อง
เดี๋ยวแป๊บเดียว อ้าวทำไมไม่เห็นนะแต่ ผมก็
เห็นลุงถือไว้
ถือวางอยู่เมื่อกี้เอง
อยู่ในใบอยู่กับมือใบหรือเปล่า
เดี๋ยว เฮ้
หาลอตเตอรี่ครับ เอ๊ะหาย
สองครั้งแล้วนะ
สองครั้ง
อันนี้อะไรคะลุงไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ มาก เอ๊แปลกเลย
เนี่ย เลขที่ออกหรือเปล่าเนาะเนี่ย
สมมติหายมันชอบออก
เลขอะไรสิ ลุงป๋อง
584เนาะ
584บอก
684
เอา 684
684 จัดเลย684
ลอตเตอรี่หาย
ต้องหายถือแวบๆหายอีกแล้ว
หาย
หาย
ลืมนะมันลืม
684เด้อ
684นะ ใส่บ่งบอกว่าจะออกจริงๆแล้วมั้งงานนี่ รู้เผลอมือจะไปเสียบไว้ยังไงก็ไม่รู้เผลอ อ้าวปรากฏว่าไม่เจอนะนี่
ไม่เจอ
ไม่เจอ
ลองหาอีกรอบ ถ้าเสียบเมื่อกี้ผมมาจับ เป็นไปไม่ได้อีกแล้วนะ ไม่มีเสียบ
เห็นลุงถือกับ
กับใบนี้เนาะ
ค่ะใช่
ไปวางนะปิวก็ไม่มีเนาะ
ไม่มี
เร็วเร็วออกนอกไม่มี ครับโอ้โหลอตเตอรี่หาย
ค่ะ
ก็ยังหาไม่เจอไม่รู้วางไว้ไหนแป๊บเผลอแป๊บเดี๋ยวไปละ
แม่ปกหาย สองรอบเลยลุงป๋องใบนี้
ใบนี้สองรอบละ
หายไปสองรอบแล้ว
แล้วก็วางผิดตำแหน่งก็ลืมอีกอันนี้ก็น่าจะไปวางไหนผมยังไม่รู้ ก็น่าจะเป็นเลขตัวนี้ที่หา
ที่หาย
นี่อะไรยังหาไม่เจอเดี๋ยว แปลกละบางทีก็ปิวแป๊บเดียวอะ
684เนาะ684
ครับตัวหลักเลยอยู่ประมาณนี้
ตัวหลัก 684
ถ้าแยกก็อยู่โซนนี้ถ้า ยังหลบถ้าแปลตามรูปก็ อยู่แค่88กับ82ก็ตามรูปเนาะ ถ้าคู่หินก็86กับ89มีแค่นั้นเนาะ ผมไม่ได้เขียน9นะแต่ว่าหน้าอาจารย์แม่จะมีอยู่ โทษกันอยู่6กับ9นะครับเพราะว่าหวยโซนนี้วันนี้ น่าจะไปอยู่ที่เลข8ที่น่าจะเด่นนะครับก็อยู่ประมาณนี้ ตามที่ดูไว้ก็คิดออกมาคือกลุ่มนี้เลย
ค่ะ
ถ้าจะทดกว่านี้ยังต้องหาอีกก็แต่ผมไม่อยากจะหาแล้วเอาแค่นี้พอ
ค่ะ
ครับเบื้องต้นก็ขนาดนี้ก่อนล่างก็อยู่ประมาณนี้ละ
ล่างก็จะมี
46 64 44กับ49
46 ครับถ้าตะบนก็นี่เลยครับ
บนก็ตามนี้
อ๋อ
ใกล้ๆกันนี่ละ
ใกล้ๆกัน
อาจจะ4บน4ล่างเลยก็ได้งวดนี้
แล้วอาจารย์แม่ก็เราจะดึงเอาก็ได้เนาะ
ถ้าแล้วแต่นะพอเราแปลมาแล้ว
จับเอา 8ที่วงกลมก็คือ8มาแรง
ไม่ก็ชอบด้วยแหละชอบ
ชอบเลย8เนาะอ๋อ
ก็อยู่ประมาณนี้
จะเป็น82 84 89
แล้วแต่ถ้าใครชอบก็วนเอาเลยก็ได้
86 วนเอาเลยเนาะอ๋อ
81 87ก็ได้แบบนี้นะ
อ๋อ
แล้วแต่จะวน ก็อยู่ประมาณนี้ละ
ค่ะ
ครับ
ต้องตามหาลอตเตอรี่อยู่ก่อน
อ่ะแต่
ให้ลุงตามหาลอตเตอรี่ก่อนเนาะ
หา
ลอตเตอรี่หาย
ลอตเตอรี่ก่อนก็ได้ลอตเตอรี่หาย
อ่ะให้ลุงหาเลยค่ะ
ดูหาเลยจ้ะ
จ้า
จ้ะ
โอเคนะ
ของก็ลอตเตอรี่หายนะครับ ไม่รู้จะเสียบช่องไหน เป็นแบบนี้แล้วสองครั้งครับใบนี้
โอ้นี่ปลิวมานี่
เอาปลิวตก
เห็นเลยไหมคะลุง
เราเจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อเจอแล้ว68
ไม่หาวุ่นวุ่นเลยนะผม
โอ้684
ถ้าเป็นรางวัลที่หนึ่งวุ่นเลยรางวัลนี้
อ๋อรางวัลที่หนึ่งวุ่นเนาะ
ปลิว
575 684โอ้เต็งๆเลย
575 684
แต่จริงผมชอบข้างหน้า153นะ แต่มันไม่มี
ค่ะ
153 684
ค่ะ
ถ้าชอบงี้พอดีไม่มีมีแต่5ได้หลักเดียว
เจอแล้วปลิวไปอยู่ข้างล่าง
ก็เลย ก็โอเคอยู่นะครับก็อยู่ประมาณนี้เนาะเจอแล้วล่ะ
อันนี้ลุงป๋องเนาะ
จ้า
ใช่อยู่ประมาณนี้
อันนี้ก็ลุงป๋องมีอะไรจะฝาก FC ไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรนะคงวันนี้ก็ลองตามดูก่อนผมก็ ทางวันนี้มีโอกาสฟุกหรืออะไรอะไรนี่ก็งวดหน้าน่าจะมีลุ้นต่อนะครับอยู่ประมาณนี้
ค่ะ จ้า
เพราะมันต้องทำการบ้านอีกอยู่
ค่ะ
แต่เบื้องต้นคิดได้แค่นี้ คิดได้น้อยๆอยู่ประมาณแต่ก็สุดท้ายอย่าลืมอาจารย์แม่ครับ
เป็นแนวทางก่อนเนาะลุงป๋องเนาะ อาจารย์แม่
ที่วางให้แล้วก็ไม่ เกิน4ตัว ข้างล่างน่าจะแถมกันไว้14กับ16แค่นั้น
ค่ะ
นอกนั้นก็เหมือนเดิมหมดนะครับอยู่ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณลุงป๋องมากเด้อสาธุสาธุ
จ้า โอเคจ้า
สวัสดีค่ะ
สาธุสวัสดีครับผม อ่ะก็ท่านใดที่ยังไม่ซื้อลอตเตอรี่ก็ สั่งซื้อลอตเตอรี่ทางออนไลน์ลุงป๋องได้เด้อนะครับคุณผู้ชมเบอร์โทรน่า จะโชว์จำได้แล้วมั้งเนาะหรือว่าจะโชว์อีกรอบหนึ่งก็ได้อ่ะ เผื่อลุงป๋องจะได้
แล้วก็เลขงวดนี้น่าจะดังด้วย
ครับ
86
อ่ะโชว์ลอตเตอรี่เบอร์โทรลุงป๋องนิดหนึ่งนะครับ
68 ได้ไหมนะ
นี่โอ้ยตัวเดิมตัวที่ชอบเลยตัวละ68
ใช่
268นะครับ268นะครับอ่ะเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ
โอเค
อ่ะโอเคครับลุงป๋องขอบคุณครับผม